สวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้ชมทางบ้านครับ สวัสดีครับพี่หมอมาศไม้ประเสริฐนะครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านครับสู่รายการ Smart Lifestyle นะครับ รายการที่นำเสนอในเรื่องราวศาสตร์แห่งการชะลอวัยศาสตร์แห่งการย้อนวัยหรือ Anti Aging นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องราวของการดูแลนะครับภายนอกกับ Smart Makeover เปลี่ยนคุณให้ดูดีได้ในสไตล์แบบที่คุณควรจะเป็นนะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวหนึ่งที่น่าสนใจพี่หมอมาศ
อืม
คนเราต้องขอย้อนนิดนึงนะ คนเราเวลาอยู่ด้วยกันมานานๆนะครับ หรือครอบครัวนะครับ ถ้าเกิดปัจจัยหนึ่งในครอบครัวคือความหลงลืม ไม่ใช่หลงลืมความรักนะ
อืม
แต่หลงลืมการความทรงจำ
อืม
สิ่งดีๆ หลาย ๆ เรื่องราวก็หายไป แล้วทำให้ความหดหู่ท้อแท้ซึมเศร้าก็เกิดในครอบครัว
ใช่ ถูกต้อง
นะครับ ความทรงจำที่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนในหลายเรื่องราวก็เลือนหายไป
อืม
รวมถึงบางคนนะอย่างข่าวหน้าหนังสือพิมพ์ครับท่านผู้ชมทางบ้าน มีเรื่องราวหนึ่งที่น่าสนใจบางคนนะคุณพ่อคุณแม่
อืม อืม
เราไม่อยู่ไงแล้วก็อยู่กับแม่บ้าน เสร็จแล้วคุณพ่อคุณแม่เกิดอยู่ที่บ้านกับแม่บ้านนี่แหละ
อืม อืม
และแม่บ้านทำงาน
อืม
คุณคุณพ่อคุณแม่เดินออกไปนอกบ้าน เดินกลับเดินไปเดินมาปุ๊บกลับบ้านไม่ถูก
อืม อืม
จิตตกจิตร่วงนะ
ใช่
ในหน้าของอ่า ไอ จี Instagram Facebook เดี๋ยวนี้โพสต์หากันเยอะ
อืมประกาศหาคนหาย
ว่าฝากนิดนึงว่าคุณพ่อหายไป
ญาติหาย
คุณแม่หายไป
อืม
ญาติหายไปสามวันสี่วันห้าวันแล้ว
หายจากบ้าน อืม
จิตหน่อยนะ แล้วก็เศร้าเกิดปัญหาเรื่องราวนี้ที่เป็นปัญหาหนึ่งที่เรารู้สึกว่า
อืม
เกิดกับคนไทยค่อนข้างเยอะ
ใช่
มันเป็นเพราะว่าอะไรพี่หมอ
เป็นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอายุขัยของคนเรายืนยาวนานมากขึ้นนะซึ่งภาวะนี้เป็นปัญหาของทั่วโลกเลยนะครับนะในอเมริกาในยุโรปจะเจอภาวะนี้เยอะมากขึ้น
ครับ อืม ครับ
แล้วก็เริ่มมีการที่จะรณรงค์กันมากขึ้นนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโรคแห่งความเสื่อมเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อเราอายุมากขึ้นแล้วเมื่ออายุขัยของเรามากขึ้นความเสื่อมทั้งหลายจึงเจอมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่สมองหัวใจเสื่อมนะสมองเสื่อมกระดูกบางกระดูกเสื่อมนะจอประสาทตาเสื่อมข้อเสื่อมเจอเยอะมากขึ้นแต่ปัญหาที่เป็นปัญหาที่น่าวิตกกังวลหนึ่งคือหัวใจอันที่หนึ่งสมองอันที่สองกระดูกอันที่สามดังนั้นสามอวัยวะนี้เนี่ยเป็นดัชนีที่สำคัญของตอนอายุมากๆที่สำคัญมากเลยนะครับนะแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรียกได้ว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วนี่นะครับมันก็จะก่อให้เกิดปัญหา
เออ อืม ครับ อืม ครับ อืม
ไม่ว่าแต่ตัวเองแล้วก็ต่อครอบครัวแต่พูดถึงเนี่ยสำหรับสมองเสื่อมนี่นะเป็นเป็นโรคที่แบบว่าเจ้าตัวไม่ทรมานนะ
แต่คนรอบข้างสิ
แต่คนรอบข้างอะ ทุกข์ทรมานมากเลยนะครับนะวันนี้เรามานำเสนอให้ฟังเพื่อที่คุณจะได้รู้ว่าคุณมีโอกาสที่จะเกิดโรคสมองเสื่อมมากน้อยแค่ไหนเขาก็มีการวิจัยนะครับว่าปัจจัยต่อไปนี้จะทำให้คุณมี
ใช่
ปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคสมองเสื่อมมากขึ้นกว่าคนอื่นๆมากกว่าปกติดังนั้นต้องเร่งหาทางป้องกันเสียตั้งแต่เนิ่นๆนะครับนะวันนี้นะครับก่อนอื่นเนี่ยเรามีคลิป ตัวอย่างนะ
อืม
ภาพยนตร์โฆษณาชิ้นหนึ่งซึ่งหลายๆคนเนี่ยนะครับนะอาจจะเคยดูมาแล้ว
คุ้นหูคุ้นตา
วันนี้ เรานำภาพยนตร์ตัวอย่างอันนี้เนี่ยครับมานำเสนอให้ดูอีกรอบหนึ่งว่าคนที่มีภาวะสมองเสื่อมเนี่ยนะครับนะมีลักษณะชีวิตความเป็นอยู่อย่างไรซึ่งสะท้อนให้เห็นจากในคลิปภาพยนตร์นี้ครับไปติดตามชมกันครับ
ชื่ออะไร
คุณจำผมไม่ได้ แต่ผมจำคุณได้ คุณชื่อวันดี สามีชื่อบุญส่ง คุณเป็นคนรักต้นไม้ ชอบสีฟ้า ใส่รองเท้าเบอร์หก ขี้หนาว แต่ชอบกินน้ำเย็น ชอบแกงเผ็ด แต่ไม่ชอบมะเขือพวง และเวลากินข้าว คุณจะต้องฟังเพลงนี้ คุณเป็นคนรักธรรมชาติ เส้นตื้น มีระเบียบ รักความสะอาด ตลก ขี้บ่น ขี้งอน แล้วก็เป็นอัลไซเมอร์ คุณแต่งงานวันที่หกกรกฎาคม แล้วผมก็จำคำพูดของผมวันนั้นได้ ว่าผมจะดูแลคุณไปตลอดชีวิต
ใครอ่ะ เดินเล่นเหรอ ไม่เหนื่อยเหรอ
อืม
เป็นยังไงบ้างเนาะ
พอดูแล้วรู้สึกนอยเนาะ
รู้สึกซึ้งแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยบางทีเนี่ย
ซึ้งซึ้งด้วยแล้วก็เครียดด้วยแล้วก็เห็นแล้วสงสารด้วยหลายๆเรื่องราวอะที่มันปนกัน
เออ คนป่วยไม่รู้สึก
แต่คนรอบข้างที่อยู่ด้วยกันน่ะอย่างอย่างอย่างแฟนเขาอย่างเงี้ยอย่างคุณตาเนี่ยก็คือรู้สึก
คนรอบข้างเนี่ยเหนื่อย เออ
เนาะ
อะไรก็ไม่อะไรนะสิ่งที่น่ารู้สึกมากกว่าคืออะไรรู้ไหม
ขนลุก อืม
ทำงานจะเยอะแยะไปหมดเลยเก็บเงินเก็บทองไม่กล้าบอกใครเลยนะเพราะเดี๋ยวกลัวเขาจะมาแย่งไปหมด
ลืม หาเงินกับทองไม่เจอ
ปรากฏว่า ถึงเวลาสมองเสื่อมจำไม่ได้ว่าฝังเงินเก็บไว้ตรงไหนบ้างนี่สิ
แต่อะไรพวกนั้นยังไม่มีคุณค่าเท่ากับความรู้สึก
นะครับ เออใช่
จิตใจแล้วก็ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากความทรงจำที่เลอะเลือนหายไปเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุด
อ่า วันนี้เราจะมาคุยกันนะครับว่าปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้เราเกิดโอกาสเกิดสมองเสื่อมมากกว่าคนทั่วไปนะครับนะอันที่หนึ่งเขาบอกว่าถ้าคุณมีบุคคลในครอบครัวของคุณป่วยด้วยโรคอัลไซเมอร์โรคสมองเสื่อมอัลไซเมอร์นะครับหรือสมองเสื่อมอะไรก็ตามเนี่ยนะครับคุณจะมีปัจจัยเสี่ยงมากกว่าคนปกติทั่วไปถึง
อืม ครับ
สามจุดห้า เท่า
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณมีมากกว่าหนึ่งคนเมื่อกี้เป็นแค่คนเดียวนะ สามจุดห้า เท่าแต่ถ้าเกิดเป็นมากกว่าหนึ่งคนอย่างเช่นปู่ก็เป็นพ่อก็เป็นย่าก็เป็นยายก็เป็นนะมีมากกว่าหนึ่งคนในครอบครัวป่วยด้วยโรคอัลไซเมอร์นี้แล้วแล้วก็คุณมีปัจจัยเสี่ยงเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดจุดห้า เท่า
เยอะเกินไปนะ
นะครับ
อืม
เคยมีประวัติได้รับอุบัติเหตุกระทบกระเทือนทางสมองแล้วหมดสติไป
อืม
นานเกินกว่า สองถึงสาม นาทีนะเกินกว่าช่วงขณะคือบางทีตึงแล้วมึนๆสัก
สองสามนาทีเนี่ยนะ
นานเกินกว่านั้น
อ๋อนะ
นะคือถ้าเกิดว่า สองถึงสาม นาทียังไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดนานเกินกว่านั้นครึ่งชั่วโมงหมดสติไปหนึ่งวันหรือครึ่งวันแล้วค่อยฟื้นขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็นะคุณมีปัจจัยเสี่ยงเพิ่มขึ้นสองเท่า
ครับ
แต่ถ้าคุณไม่ได้หมดสติเลยแต่สมองได้รับการกระทบกระเทือนบ่อยๆอย่างเช่นพวกนักมวยนักกีฬาหรืออะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับโดนชกโดนน็อกเนิกอะไรบ่อยๆนะไม่ได้หมดสตินะคุณก็ยังมีปัจจัยเสี่ยงเพิ่มขึ้นอีกสองเท่าด้วยเช่นเดียวกันนะครับนะอันต่อมาก็คือว่ามีภาวะติดเหล้านะ
อืม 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 โอ้โห โอ้
พิษสุราเรื้อรังอย่างที่เราบอก
เคยดูละครหลายเรื่องแล้ว
เออใช่ล่าสุดเลยใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
เออ พี่ลำยอง
เหล้าเนี่ยมันทำให้เซลล์ทำลายระบบเซลล์ประสาทสมอง
บางทีประสาทมาสั่งจำแล้วมันก็แบบว่าไปอีกมุมหนึ่งอืม
มือสั่น มือสั่นสมองเบลองงขี้หลงขี้ลืมจำอะไรไม่ได้นะครับหรือประวัติติดยายาเสพติดในอดีตหรือในปัจจุบันก็ตาม
ครับ
คุณมีปัจจัยเสี่ยงมากกว่าคนปกติในการเป็นโรคสมองเสื่อมถึง
ครับ
สี่จุดสี่ เท่า
อืม
นะครับภาวะโรคซึมเศร้านะครับนะซึ่งได้รับการวินิจฉัยโดยแพทย์นะครับนะไม่ว่าจะในอดีตหรือในปัจจุบันคุณก็จะมีปัจจัยเสี่ยงในการเป็นโรคสมองเสื่อมถึง
ดีเพส อืม ครับ
สองเท่านะครับเส้นเลือดสมองตีบแตกนะเคยอย่างเงี้ยแปลว่าสมองมันเสื่อมหลอดเลือดสมองมันเสื่อมแล้วนี่นะครับ
อืม
ถ้าหลอดเลือดมันตีบหรือมันแตกเนี่ยมันก็จะทำให้สมองตรงส่วนนั้นขาดเลือดไปเลี้ยงสมองเซลล์สมองก็จะตาย
อืม
คุณก็จะมีโอกาสเกิดโรคสมองเสื่อมได้ถึงสิบเท่า
อุ้ยอย่างที่เยอะสุด
เยอะสุดเพราะสมองมันเสื่อมไงมันเป็นปัจจัยทำให้สมองเสื่อมโดยตรงเลยนะครับนะ
เออ น่ากลัว
โรคหลอดเลือดหัวใจนะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะ
เอ๊ะ
โรคกล้ามเนื้อหัวใจตายนะ
เออ
โรค กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะ
ครับ
สิ่งเหล่านี้ก็เป็นตัวที่บอกว่าหลอดเลือดของคุณเริ่มไม่ดี
อืม
มันก็จะส่งผลไปถึงการเลี้ยงเลือดที่สมองด้วยนะครับปัจจัยเสี่ยงคุณก็จะเพิ่มขึ้น สองจุดห้า เท่า
ครับ
นะต่อมานะครับนะไขมันในเส้นเลือดที่สูง นะคอเลสเตอรอลเนี่ยมันทำเป็นตัวการทำให้หลอดเลือดพังไงถูกไหม
อ๋อ โอเค
ว่าถ้าเกิดคอเลสเตอรอลคุณสูงด้วยนะครับนะแล้วไม่ควบคุมให้ดีเนี่ยปัจจัยเสี่ยงของคุณก็จะเพิ่มขึ้นอีก สองจุดหนึ่ง เท่า
ครับ
นะครับความดันสูงนะหลอดเลือด ไขมันสูงความดันสูงเหล่านี้ทำให้หลอดเลือดพังทั้งสิ้นนะความดันโลหิตสูงที่ควบคุมได้ไม่ดีก็จะทำให้ปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคสมองเสื่อมเพิ่มขึ้นถึง สองจุดสาม เท่านะครับนะระดับโฮโมซิสตีนที่สูงเมื่อกี้เราพูดแล้วนะครับว่าโฮโมซิสตีนเนี่ยนะก็เป็นปัจจัยอันหนึ่งที่ทำให้ผนังหลอดเลือดเสื่อมนะ
อืม ครับ
โฮโมซิสตีนเนี่ยทำให้หลอดเลือดหัวใจเป็นโรคเป็นความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดหัวใจเป็นความเสี่ยงต่อสมองเสื่อมอัลไซเมอร์นะครับดังนั้นถ้าเกิดคุณมีระดับโฮโมซิสตีนที่สูงแล้วไม่คุมควบคุมให้ปกติทำให้โรค
ครับ
สมองเสื่อมมีโอกาสเสี่ยงมากขึ้นถึงสองเท่านะครับเบาหวานนะเบาหวานนี่
อืม อืม
สามจุดสี่ เท่าเพราะเบาหวานนี่หลอดเลือดจะเสื่อมทั่วร่างกายเลยนะครับนะต่อมามีประวัติเคยเป็นมะเร็ง
อืม อืม อืม
หรือเคยได้รับการรักษามะเร็งเพราะว่าเวลาที่รักษามะเร็งจะต้องเอายา
เคมีบำบัด
ฉายแสงไป
อืม
ทำลายเซลล์มะเร็งแต่สิ่งเหล่านั้นมันไม่เลือกนะสมัยก่อนเนี่ยมันไม่เลือกเดี๋ยวนี้มันจะมีให้เลือกนะมันไม่เลือกคือมันทำลายเซลล์ทุกเซลล์ทั้งเซลล์ที่ดีและเซลล์มะเร็งด้วย
โอ้ยอย่างนี้ก็แย่เนาะ
ดังนั้นเซลล์ทุกเซลล์ตายหมดเซลล์สมองก็มีโอกาสตายสูงด้วยดังนั้นถ้ามีประวัติแบบนี้เนี่ยคุณมีโอกาสที่จะมีโรคสมองเสื่อมในอนาคตได้ถึงสามเท่าเมื่อเทียบกับคนทั่วไป
อืม ครับ
มีประวัติเป็นโรคลมชักในอดีตหรือปัจจุบันนะเพราะโรคลมชักนี่คือการแสดงอาการอย่างหนึ่ง
อืม ลมบ้าหมูป่ะอย่างนั้นป่ะ
ลมบ้าหมูอะไรทั้งหลายนี่นะครับของการผิดปกติของคลื่นกระแสไฟฟ้าในสมองนะครับดังนั้นแปลว่าสมองคุณเนี่ยเริ่มทำงานไม่ค่อยดีแล้วนะครับ
เออ ครับ อือฮึ
ภาวะโรคอ้วนความอ้วนเนี่ยก็จะส่งผลต่อโรคหลอดเลือดนะแล้วก็ส่งผลต่อภาวะอื่นๆแล้วก็รวมไปถึงโรคเสื่อมก็คือโรคสมองเสื่อมด้วยนะครับเขาบอกว่าไขมันเนี่ยมันจะหลั่งสารเยอะแยะมากมายที่จะทำให้ร่างกายเกิดการอักเสบแล้วก็เกิดการเสื่อมตามมาดังนั้นอวัยวะทั้งหลายเนี่ยมันจะเสื่อมตามรวมไปถึงสมองของเราด้วยนะครับ
อืม อืม ครับ
ภาวะ นอนกรน
อืม
หยุดหายใจหลังจากนอนกรนเขาเรียก sleep apnea นะคนพวกนี้เนี่ยมักจะมีประวัตินอนกรนเสียงดังมากหลังจากนอนกรนเสร็จแล้วเนี่ยจะตามมาด้วยการหยุดหายใจนานๆนะมันก็ทำให้เกิดการขาดออกซิเจนโดยเฉพาะยิ่งสมอง
อืม อืม
เป็นเซลล์ที่สำคัญมากเลยถ้าขาดออกซิเจนไม่นานเซลล์สมองมันก็จะตายนะครับนะปัจจัยนี้ทำให้สมองเสื่อมเพิ่มขึ้นถึงสองเท่านะครับไม่ชอบออกกำลังกาย
อืม อืม อืม
นะเป็นคนที่ออกกำลังกายน้อยกว่าสองครั้งต่อสัปดาห์
อืม
หรือในแต่ละครั้งน้อยกว่าสามสิบนาที
อืม
คนเหล่านี้จะมีปัจจัยโรคสมองเสื่อมเพิ่มมากขึ้นถึงสองเท่านะครับนะมีการศึกษาน้อยนะคือการศึกษาน้อยคือถ้าเกิดคนที่มีการศึกษาเยอะความคิดการใช้งานของสมองก็
ครับ ใช้สมองเยอะ
จะสูงขึ้นจะเพิ่มปัจจัยเสี่ยงถึงสองเท่านะครับนะทำงานที่ไม่ต้องอาศัยการเรียนรู้อะไรใหม่ๆพูดพูดภาษาชาวบ้านเขาเรียกเช้าชามเย็นชาม
อืม ทำแบบแบบรูทีนเดิมๆ อืม
นะดังนั้นแล้วเนี่ย ต้องพยายามที่จะฝึกฝนสมองเรียนรู้นู่นเรียนรู้นั่นเรียนรู้นี่บางทีก็ถึงบอกไงคนสูงอายุเนี่ยเวลาเกษียณแล้วเนี่ยให้หางานทำเล่นพงเล่นไพ่เล่นคอมพิวเตอร์เล่น iPad เล่นเกมเล่นอะไรก็ตามเนี่ย
อืม เล่น iPad เออ แชทมั่ง
มันยังได้ฝึกสมองอยู่ตลอดเวลาเออต้องพยายามเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาดังนั้นถ้าเกิดเราไม่ค่อยเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอะไรเลยหรือทำงานซ้ำซากจำเจเป็นประจำสม่ำเสมอปัจจัยเสี่ยงเพิ่มขึ้นอีกสองเท่า
แชทก็ยังถือว่าโอเคนะ ครับ อืม
อายุอยู่ในช่วง หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบสี่ เพิ่มขึ้นอีกสองเท่ายิ่งยิ่งแก่ยิ่งเป็น เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบสี่ เจ็ดเท่า
อืม
ถ้ามากกว่า แปดสิบห้า แล้วก็ สามสิบแปด เท่า
อันนั้นเยอะเกิน
ยิ่งแก่ก็ยิ่งเป็นง่ายๆสูบบุหรี่มาเกินกว่า
เยอะ
สิบ ปีนะครับนะก็จะมีปัจจัยเสี่ยงเพิ่มขึ้นอีก สองจุดสามเท่า
ครับ
มียีนเดี๋ยวนี้เขาสามารถตรวจยีนได้มียีนอยู่ตัวหนึ่งเขาเรียกว่า อะโพ อี สี่ ยีนนะ
ครับ
อะโพ อี โฟร์ ตัวนี้เนี่ยเป็นยีนที่ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจเสื่อมและสมองเสื่อมซึ่งถ้าเกิดมีแค่ตัวเดียวนะยังเพิ่มขึ้นแค่ สองจุดห้า เท่าแต่ถ้ามีเป็นคู่เลยแล้วก็เพิ่มขึ้นอีกห้าเท่า
เบิ้ลเลยคุณพ่อคุณแม่มา
ใช่ถูกต้องดังนั้นนี่คือปัจจัยอันหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะสมองเสื่อมเราสามารถที่จะตรวจได้นะครับแล้วก็สามารถป้องกันได้ตั้งแต่เนิ่นๆเพื่อป้องกันไม่ให้ภาวะนี้เกิดขึ้นกับตัวเราและคนที่เรารักนะครับ
อืม ครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปเบรกก่อนครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยนะครับ ในเรื่องสารเสริมอาหารที่ไปต้านการอักเสบของเซลล์และรวมถึงไปฟื้นฟูนะครับนะพี่หมอมาศเดี๋ยวช่วงนี้เราไปเบรกก่อนครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อครับ